สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนตกค่ะบ่าวนูเพิ่นไปซิดเบ็ดมาค่ะได้ปลาคอมาค่ะสี่ห้าโตนี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังคั่วอยู่ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เรามาต้มส้มปลาไปนำกันจ้ะเครื่องนี่ก็จะเอาเฉพาะที่มีในสวนเด้อค่ะตอนนี้ให้บ่าวนุเพิ่นคั่วก่อนนะคะ
พี่น้องไข่ปลา
ตอนนี้เรานึ่งข้าวไว้จ้ะยังบ่สุกอยู่ฟืนคาจะติดได้อู้ยดังไฟนี่โดนมากเลยค่ะบัดนี้สามสี่รอบฝนตกเนาะค่ะฟืนซุ่มอยู่เถียงไร่เถียงนาก็จั่งซี้ล่ะค่ะเดี๋ยวกำลังขึ้นค่ะหม้อข้าวก็ได้เฝ้าหม้อข้าวก่อนจ้ะเข้ามาในสวนแล้วจ้ะสวนนี่ก็อุ้ยฝนตกลงมาเนี่ยค่ะพู้นนะหญ้าขึ้นมาอีกละ
ขนาดนี้
<laughs> บ้านหนูว่าหกขนาดว่าซั่นเอาตะไคร้ค่ะตะไคร้ซุมนี้บ่แม่นตะไคร้กรอบเด้อแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่เนาะ
อืมใช้อันนี้ก่อนให้มันเบิดก่อนให้มันเอาที่
แม่นบ่ อันนี้ใส่อันนี้ให้มันเบิดก่อนเนาะ
อืม
โอเคได้มาแล้วจ้าค่ะ
ให้เป็นน้องโถแล้ว
เอาอะไรปะมื้อนี้จะมีผักอิหยังก็ใส่นั่นนะคะผักหอมก็มีเนาะบ่ได้เข้าบ้านเนาะ
โอ้ตาย หัวหักหัวหัก
ผักหอมก็บ่มีเด้อค่ะเดี๋ยวใส่อิหยังดีใส่กะเพราเนาะให้หอมๆเนาะ
อืม
ใส่ใบกะเพราก็ได้ค่ะใบกะเพราก็มีอยู่กอน้อยๆกอหนึ่งค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วผักของเราวันนี้เครื่องต้มยำใบมะกรูดว่าเอาอีหลีบ่เอาจักใบเนี่ยนะเครื่องต้มยำนะคะนี่
โอ้
ต้นมะกรูดนี่ก็เพิ่งเอามาปลูกค่ะ
หัวตายไปแล้วยังบ่ได้ปรุงยอด
<laughs> แต่ว่าก็ออกใบนี่ปรุงยอดอยู่เด้อค่ะนี่
อ๋อไปเดียว
นี่ปรุงยอดอยู่ค่ะเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ซอยก่อนปาดซอยก่อนเถียงกระจืนเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เปียกเบิดแล้วค่ะไม่ได้เขาไปอยู่ในบ้านค่ะอยู่สวนนี่มาจะสองปีแล้วเนาะตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านคนไฮ่คนนาเนาะค่ะพี่น้องอ่าใบมะกรูดนี่ฉีกเอาเนาะโอเคอันนี้ทุบเรียบร้อยเอามาเมืองเครื่องเขานะปลาข้อแล้วก็เครื่องของเราวันนี้เนาะเครื่องต้มยำ
มีเก้า ก็ได้อะ
ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงรออีกแป๊บนึงบ่ได้ซื้ออันแนวอันทรายเขาเด้อค่ะพี่น้องทรายอยู่ในหวดเลยค่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อนฮึคนเขาอยู่ในหวดเลยเด้อค่ะ
เอาไปเถอะ
เดี๋ยวนะ โอเค เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราไปต้มส้มปลานำกันจ้ะ มะขามเปียกจ้า เกลือจ้า รสดีจ้า น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ ใบกะเพราอยู่ในนี่เด้อค่ะ เบิ่งแหน่ ฝนตกลงมาใส่ค่ะ บ่ได้มาถอนหญ้าออกค่ะเดี๋ยวพู้นล่ะฝนเซาตกกันจะมาถอนอยู่ค่ะจะมาถอนไอ้ถางออกหมดเลยหม้องนี้เพราะว่าเดี๋ยวตกมาเพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีกไหมค่ะก็เลยยังบ่ได้มาถอนค่ะ เทิงยังบ่ทันได้มีเวลานำล่ะค่ะ อ่าใบกะเพรามีอยู่เด้อค่ะต้นน้อยๆแต่ก็มีต้องเบิ่งเด้อว่าอันใดเป็นใบกะเพราอันใดเป็นหญ้า ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเราให้ใส่ปลาเลยเนาะค่ะ ปลาคอมีขนาดเดียวเลยค่ะแบบบ่ได้หั่นชิ้นเลยค่ะ ต้มทั้งโตเลย ระหว่างที่รอปลาสุกค่ะ ค่ะมาเมืองบ่าวหนูจับตั๊กแตนตั๊กแตนตายเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตั๊กแตนเริ่มตายเบิดแล้วเพิ่นเพิ่นวางไข่เนาะค่ะเนี่ย เพิ่นวางไข่แล้วเพิ่นเริ่มตายเบิดแล้วนี่ เพิ่นจะเบิดอายุเพิ่นแล้วล่ะค่ะตั๊กแตนก็ได้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ของใหม่ค่ะและ ให้ฝนหยุดตกเข้ากันค่ะจะเอาไปเฮ็ดกลางแจ้งแล้ว ค่ะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ลงไปเลยก่อนปรุงหม้อขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำปลาจ้ะใส่นิดเดียวพอจ้ะ แล้วก็ใบกะเพราจ้ะใบกะเพรานี่สิซอยให้หอมเนาะค่ะถ้าบ่มีต้นหอมก็ใส่ใบกะเพราแทนเลย โอเคเสร็จแล้วจ้า บ่าวหนูเพิ่นเฮ็ดแจ่วค่ะพี่น้อง
แจ่วมะขามส้ม
แจ่วมะขามอันนี้ใส่อิหยังแหน่ เอ่อ
พริก <laughs> ข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่ว
พริกพริกผงข้าวคั่วชูรสรสดีน้ำตาล
แค่นี้เนาะ
แล้วมะขามอืมถ้าบ่มีหอมเนาะถ้ามีหอมมาแซ่บแหละ
โอเค บ่มีหอมมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า
แซ่บแล้ว
แดดก็ส่องเนาะ
อืม แดดก็ส่องฝนก็ตก
แดดก็ส่องฝนก็ตกเด้อพี่น้อง
เบิดแล้วอันหัวข่าข้อย
ฮะ
ข่าข้อย
ค่ะ
อืม
ล้างอีกบ่
แล้วมันก็ข่าข้อย
แดดก็ส่องฝนก็ตก เป็นยังไงแซ่บบ่
อืม
แซ่บค่ะ
อืม
<laughs> นี่แหละวิถีชีวิตชาวสวน แซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ จะขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า